สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับครูสุพจน์ ในวิชา สุขศึกษา นะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง อวัยวะภายในร่างกายนะครับ ซึ่งคุณครูจะมาเสนอ เรื่องของสมองกับหัวใจ นะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เริ่มเรียนกันเลยนะครับ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆนะอวัยวะที่เรามองเห็นเช่นอะไรบ้างครับ ผิวหนัง ผม หูจมูก ปาก นะครับอวัยวะเหล่านี้ นะเราสามารถมองเห็นใช่ไหมครับ นะเราจึงเรียกว่า อวัยวะภายนอก ส่วนอวัยวะที่อยู่ภายใน ร่างกาย ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็น นะเช่นอะไรบ้างครับก็สมอง หัวใจ ตับ ไต ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ นะมันอยู่ในร่างกายของเรานะครับเราจึงเรียกว่า อวัยวะภายใน นะก็ง่ายๆก็คือถ้าอยู่ข้างนอกเรามองเห็นก็เรียกว่าอวัยวะภายนอกนะครับ นะถ้าอยู่ข้างในเรามองไม่เห็น นะเราก็จะเรียกว่า อวัยวะภายใน นะครับ ทีนี้ คุณครูก็มีภาพให้นักเรียน ดูนะครับ อวัยวะภายนอกที่เรามองเห็น นะก็มีอะไรบ้างครับมีคิ้ว นะครับคิ้ว ตา หู ผิวหนัง ท้อง เข่า นิ้ว ผม จมูก ปาก ศอก แขน มือ ขา และเท้า นะอวัยวะเหล่านี้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับลูกนะเราจึงเรียกว่าอวัยวะ ภายนอก นะครับแล้วก็ เรามาดู อวัยวะภายในกันบ้าง นะครับเอาอวัยวะภายในก็จะอยู่ ภายในร่างกายของเรา นะแต่ครูจะเอาภาพมาให้นักเรียนเห็น นะแล้วก็เห็นด้านในของร่างกายนะครับนะ อันแรกก็คือสมองนะครับนี่อยู่ในกะโหลกศีรษะของเรา นะกระดูก ลำไส้ หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร นะ อวัยวะเหล่านี้จะอยู่ในร่างกายของเรานะครับ นะเรามองไม่เห็นนะ เราเรียกว่า อวัยวะภายใน นะครับอันนี้ครูเปรียบเทียบให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนขึ้น นะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเรียน อวัยวะภายในร่างกายกันนะครับ อันแรกที่ครูจะนำเสนอนักเรียนก็คือสมอง นะ สมองเป็นอวัยวะสำคัญในระบบประสาท นะ มาดูตำแหน่งที่ตั้งของสมองนะครับว่าอยู่ตรงไหน นะ ตำแหน่งของมันจะอยู่ภายในกระโหลกศีรษะ นะครับมีภาพให้นักเรียนดูนะครับนี่คือกระโหลกศีรษะนะครับสมองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่นักเรียนเห็นสีชมพูเนี่ย นะครับเนี่ย ทั้งหมดนี้เลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า สมอง นะ ต่อไป มาดูลักษณะ ของสมองนะครับเขาบอกว่าเป็นก้อน และมีรอยหยัก เป็นก้อนและมีรอยหยักอ้าวมาดูภาพกันนะครับ ขยายเห็นชัดเลยนะนี่เป็นก้อนๆเลยนะครับเป็นก้อนๆเลยแล้วก็มีรอยหยักด้วย อันนี้คือลักษณะของสมอง นะ ต่อไป เรามาดูซิ สมองสามารถแบ่งออกเป็น3ส่วน นะก็คือสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนหลัง นะครับ ทีนี้เรามาดู สมองส่วนหน้ากัน นะ ตรงไหนครับสมองส่วนหน้าตำแหน่งของมันนี่อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นสีชมพูเนี่ยทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าสมองส่วนหน้า นะครับสมองส่วนหน้าก็จะทำหน้าที่ ควบคุมการเคลื่อนไหว ความคิด ความจำ สติปัญญา ความรู้สึก การได้ยิน การมองเห็น และการดมกลิ่น นะการสัมผัสการพูด และการรับรส นะเหล่านี้ นะจะเป็นหน้าที่ของสมองส่วนหน้า นะต่อไปมาดูสมองส่วนกลางนะครับนะ นี่สมองส่วนกลางตำแหน่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เลยเล็กนิดเดียวตรงนี้นะครับนะสมองส่วนกลางมีหน้าที่ทำอะไรครับ เป็นสถานีรับส่งประสาท ระหว่างสมองส่วนหน้า กับส่วนท้าย เกี่ยวกับการมองเห็นและการได้ยิน นะนี่คือหน้าที่ของสมองส่วนกลาง นะต่อไป สมองส่วนหลัง นะครับสมองส่วนหลังตรงไหนเอ่ย เรามาดูสมองส่วนหลังอยู่ไหนครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นสีฟ้าๆนี้หน้าที่ของสมองส่วนหลังนะครับ ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อ นะ ลูกศรไปไหนนะ ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า การทำงานเหนืออำนาจจิตใจ การทำงาน ของ ระบบกล้ามเนื้อและการทรงตัว นะนี่คือหน้าที่ของสมองส่วนหลังนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นก้านสมองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ อะไรครับ สมองแต่ละส่วนจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป นะ ต่อไป มาดู เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าหน้าที่นะครับของสมองก็คือควบคุมการทำงานของร่างกาย เพราะนั้น สมองเรามีความสำคัญมาก นะครับเราจึงต้องมีวิธีการดูแลรักษาสมอง นะ มาดูวิธีแรกเลย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คำว่าอย่างสม่ำเสมอ ก็คือบ่อยๆนั่นเอง นะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้ง นะครับนะแต่3ครั้งนี้ครูว่าน้อย น้อยไปนะแต่อย่างน้อยคือ3ครั้งเลยนะครับนะ ต้องมีการออกกำลังกายนะครับต่อไปมาดู อย่างที่2นะครับก็คือ กินอาหารที่มีประโยชน์ นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ ดูเด็กคนนี้นะดื่มนมด้วยเห็นไหมครับให้โปรตีน นะสร้างความเจริญเติบโตให้กับร่างกายนะครับมามีผักมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ย กินอาหารที่มีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าเราชอบกิน อะไรเราก็จะกินแต่อย่างนั้น นะครับเราจะต้องกินอาหารให้หลากหลายแล้วก็ครบ5หมู่ด้วยนะครับ นะ ถึงจะให้ประโยชน์กับร่างกายของเรา ต่อไปมาดูวิธีการดูแลรักษาสมองข้อที่3ครับ พักผ่อนให้เพียงพอ นะวิธีการพักผ่อน ที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ นะ เราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย นะครับวันละ8ชั่วโมง นะ รีบนอนนะครับนะ ต่อไป ข้อที่ 4 นะครับ ไม่ดื่มสุรา สูบบุหรี่หรือสารเสพติด นะครับนะ สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลยนะเราไม่ควรจะ ข้องเกี่ยวกับมัน นะครับเห็นไหมครับในภาพเนี่ยมีคนส่งบุหรี่ให้เราก็ต้องทำไมครับปฏิเสธ นะเรา จะไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด นะครับ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ระมัดระวัง ไม่ให้ของแข็งมากระแทกศีรษะ นะหรือเราเล่นกันเนี่ยไม่เล่นโดยไม่ระมัดระวังนะศีรษะกระแทกกันนะครับ นะก็กระทบกระเทือนถึงสมอง นะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ให้ สมองเรามีการ กระทบกระแทกใส่ ศีรษะของเรานะครับ นะ อันนี้คือวิธีการดูแลรักษาสมอง นะครับ นะ ต่อไป ที่ครูจะนำเสนออวัยวะภายใน อีก อันหนึ่งนะครับก็คือหัวใจ นะหัวใจนี้ก็ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบ ไหลเวียนโลหิตเลยนะครับ นะ ต่อไปเรามาดูตำแหน่งของหัวใจนะครับ หัวใจอยู่ตรงไหนเอ่ย เขาบอกว่า ตั้งอยู่ในทรวงอก ระหว่างปอดทั้งสองข้าง มีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของ นะ มาดูรูปกันเลย นะครับอยู่ตรงไหน อยู่ระหว่างปอดนะครับเนี่ยเราปอดสองข้างนะครับแต่คุณครูไม่ได้ เอาขึ้นมาให้นักเรียนเห็นครูต้องการเน้นหัวใจนะครับนะ หัวใจจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของนะครับนักเรียนลองกำมือขึ้นมานะครับแบบนี้นะถ้าเรามีกำปั้นใหญ่ขนาดนี้นะครับแสดงว่าหัวใจก็จะมีขนาดเท่ากับเจ้าของเหมือนของครูเนี่ยนะกำปั้นครูเท่านี้ใช่ไหมครับหัวใจครูก็จะเท่านี้ นะ ต่อไปมาดูลักษณะ ของหัวใจนะครับเขาบอกว่าลักษณะ คล้ายดอกบัวตูมรู้จักบัวตูมไหมครับนะ ที่เขานำไป ไหว้พระนะครับนะ หัวใจแบ่งออกเป็น4ห้อง นะ คือ หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้อง ล่างซ้าย หัวใจห้องบนขวา และหัวใจห้องล่างขวา นะมี4ห้องด้วยกันนะครับเนี่ยที่คุณครูชี้ให้ดูนี่คือ ห้องบนขวานะครับ อันนี้ห้องบนห้องล่างขวา อันนี้ห้องบนซ้าย ตรงนี้ห้อง ล่างซ้าย นะครับมี4ห้องด้วยกัน นะ ต่อไป มาดูหน้าที่ของหัวใจนะครับ หน้าที่ก็คือสูบฉีดโลหิต ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะ เดี๋ยวคุณครูจะแสดงให้ดูนะครับว่าหัวใจทำงานยังไงมีหน้าที่อย่างไร นะ ตรงนี้คือหัวใจห้อง อะไรครับที่คุณครูบอกไปแล้ว ห้องบนขวาใช่ไหมครับตรงนี้หัวใจห้อง ล่างขวานะครับนะ หัวใจ นะครับซีกขวาฝั่งทางนี้นะครับก็จะรับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อส่งไปฟอกที่ปอด นะครับก็คือ นะ เลือดที่มานะครับจะเป็นเลือดดำ เลือดดำก็คือเลือดที่มีออกซิเจนน้อยแล้วนะครับนะที่ใช้งานไปแล้วก็จะมีออกซิเจนน้อย นะก็จะ มาที่ หัวใจห้อง บนขวานะครับตรงนี้ แล้วก็ส่งมาที่ห้อง ล่างขวา นะครับแล้วจะส่งไปที่ไหนครับ ที่ปอด นะครับปอดอยู่ไหนนี่อยู่นี้นะครับปอดจะมีสองข้างเพื่อฟอก เลือดนะครับให้เลือดเนี่ยมีออกซิเจน นะแล้วก็จะกลายเป็นเลือดแดงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมา ที่ห้อง หัวใจห้องบนซ้ายนะครับจะเข้ามาทางนี้ นะครับนะแล้วก็ จะส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ นะ ร่างกายของเราก็จะได้รับเลือดที่มีออกซิเจน นะ นั่นคือการทำงาน ประสานกันของหัวใจทั้ง4ห้อง นะครับ ต่อไปมาดูวิธีดูแลรักษาหัวใจบ้าง นะครับมีวิธีการดูแลยังไง นะ 1. เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะก็คือต้องทานอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่นะครับ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับวัยด้วย นะการออกกำลังกายของเราต้องให้เหมาะสมกับวัยของเรา 3. พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับนะครับนะอย่างน้อย8ชั่วโมงนะ 4. ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ ไม่เครียด นะครับนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่องของอวัยวะภายใน นะซึ่งวันนี้ครูนำ มาให้นักเรียนได้เรียนอยู่ 2 อวัยวะด้วยกันนะครับนะ หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงาน 1.1 นะวิธีดูแลรักษาสมองและหัวใจ นะให้นักเรียนดูภาพนะครับนะว่าดูภาพว่าเป็นอวัยวะ อะไรนะครับแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อตรงนี้ นะวิธีการดูแลรักษาอวัยวะ นะนักเรียนก็เขียนไปเลยมีวิธีการดูแลยังไง นะ1 2 3 4นะแล้วก็ข้อที่2รูปที่2นะครับเป็นอวัยวะ ใด มีวิธีดูแลรักษาอย่างไรนักเรียนก็ทำอย่างนี้ นะแล้วก็นักเรียนก็ เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ไปให้ นะนักเรียนก็ปริ้นออกมาแล้วก็ทำ นะครับพอเสร็จแล้วก็ค่อยมาส่งครูที่โรงเรียน นะครับสำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คุณครูต้องขอไปก่อนนะครับก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเด็กๆ